สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้านะอานะครับแล้วก็ผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขา3อำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะครับวันนี้พี่เจมส์มีรถมานำเสนอ1คันนะคุณผู้ชมนะครับใครมองหารถ32แรงอยู่นะครับขอแบบราคาย่อมเยาขอแบบอุปกรณ์ครบๆหน้าหลังคุณผู้ชมนะครับใครกำลังเลงหาอยู่นะคุณผู้ชมนะรถ32แรงก็ส่วนมากจะทำงานในไร่นะครับทำงานในสวนนะคุณผู้ชม สวนยางสวนปาล์มนะครับสวนทุเรียนคุณผู้ชมสวนผสมคุณผู้ชมนะ32แรงเขาตอบโจทย์ด้วยน้ำหนักเขานะครับแล้วก็ฐานล้อเขานะครับไม่กว้างมากนะครับนะก็สามารถไปลุยผ่านอุปสรรคได้ตัวรถเบาสวนทุเรียนพวกนี้นะคุณผู้ชม32แรงจึงตอบโจทย์สวนทุเรียนคุณผู้ชมไปคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมรถใกล้ๆกันคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่เจมส์นะครับขออนุญาตเริ่มจากนะครับด้านหน้านะครับไปไล่ไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะใครมองหารถ32แรงอยู่คุณผู้ชมไปทำงาน ในไร่ไปทำงานในสวนนะครับสวนทุเรียนสวนยางสวนปาล์มนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำคุณผู้ชมมาเริ่มจากด้านหน้าเขานะคุณผู้ชมนะเดิมๆนะ original นะคันนี้คุณผู้ชมนะครับเดิมๆสวยๆงามๆคุณผู้ชมนะครับปากใบดันแบบนี้นะครับนี่สวยๆนะคุณผู้ชมนะสีเดิมโรงงานคุณผู้ชมนะครับชุดคานเขาเนี่ยครับนี่สวยนะคุณผู้ชมนะแบบนี้เขาเรียกว่ามีมนต์เสน่ห์คุณผู้ชมนะครับสีสันเดิมๆไม่ต้องเก็บสีเก็บอะไรคุณผู้ชมงามๆนะครับเขางามเขาอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ ยางหน้าเขานะครับก็โอเคนะคุณผู้ชมนะดอกยางสูงนะครับนะดอกยางสูงยางหน้าดอกยางสูงคุณผู้ชมนะครับนะ พวกชุดนะครับนะคานหน้าเขาก็เดิมนะยังไม่ผ่านการแกะนะคุณผู้ชมนะเจ้าของเก่าก็ถือว่ารักษารถดีคุณผู้ชมนะครับใช้แล้วล้างพวกนี้นะครับนะไม่เรื่องซีเรื่องอะไรก็ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมนะครับสวยๆงามๆไดเป็นไดเดิมนะครับไดเดิมห้องคัดเดิมคุณผู้ชมพวกนี้เขาเดิมๆหมด original หมดคุณผู้ชมนะใครมองหารถ32แรงอยู่คุณผู้ชมนะตัวนี้นะครับฝั่งคนขับเขาก็โอเคนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีเก็บงานบ้างเล็กน้อยคุณผู้ชมเพื่อความสวยงามกับฝั่งนี้คุณผู้ชมนะคุณผู้ชม สวยๆงามๆนะครับนี่แน่นๆนะคุณผู้ชมนะแน่นๆนะคุณผู้ชมนะครับ มาชมยางหลังกันนะครับโอ้ยางหลังก็ดอกยางสูงนะ ดอกยางสูงยางสวยคุณผู้ชมคันนี้คันนี้ประมาณปี64นะครับคันนี้พวกนี้เดิมๆเขาก็ยังอยู่ original เขานะครับกล่องเครื่องมือเขาก็โอเคคุณผู้ชมนะครับนี่เรามา Amazing ด้านหลังนะครับเดิมนะ เหมือนพี่เจมส์แจ้งนะครับเจ้าของเก่าเขาเป็นคนรักษารถคุณผู้ชมพี่เจมส์จะให้ชมหัวนงหัวน็อตนะคุณผู้ชมนะเนี่ยก็เดิมรอย mark โรงงานยังอยู่นะครับซีลเดิมนะครับจากคูโบต้านะครับนี่คุณผู้ชมนะครับ ซีลเดิมเดี๋ยวนะคุณผู้ชมนะขออนุญาต mark จุดนะเดิมๆนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปช้าๆให้คุณผู้ชม นะ โอเคนะคุณผู้ชมสวยๆงามๆคันนี้ ชุดท้ายสวยคุณผู้ชมนะไฟเฟยเขายังเป็น original อยู่นะคุณผู้ชมนะ เจ้าของเก่าก็รักษารถดีคุณผู้ชมนะครับมาดูยางฝั่งนี้กัน โอเคนะครับยางฝั่งนี้โอเคนะครับหัวนุ่งหัวน็อตนี่โอ้ก็ยังใสๆอยู่นะคุณผู้ชมนะ คันนี้นะครับสวยๆงามๆ32แรงเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนได้น้ำ3สูบ4จังหวะคุณผู้ชมนะสวยๆงามๆมาดูฝั่งนี้กันคุณผู้ชมนะ งามนะนี่กระจกเขาหลังคาก็ โอเคนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เจมไปมุมกว้างๆหน่อย หลังคาเขานะครับไม่มีรอยแตกรอยอะไรคุณผู้ชมนะครับ32แรงเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับระบายความร้อนได้น้ำ3สูบ4จังหวะนะครับนี่ไปการซ่อมบำรุงเขานะคุณผู้ชมนะก็ยิงอย่างสมบูรณ์คุณผู้ชมนะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอบแรกพี่เจมส์จัดการให้คุณผู้ชมนะแล้วก็ไปนับหนึ่งไปนับหนึ่งมาอีก400ชั่วโมงค่อยบำรุงรักษาคุณผู้ชม พวกนี้ไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชมนะครับซีลเซินเขาก็ยังเดิมนะครับใช้แล้วก็ล้างนะคุณผู้ชมนะล้างตรง พวกบ่าซีลเขานะครับเนี่ยซีลก็ไม่รั่วนะคุณผู้ชมแล้วก็โอเคนะคันนี้ original นะคุณผู้ชมไม่ได้ผ่านการแกะการอะไรคุณผู้ชมใครบอกว่าเอาไปเดินทางไกลๆส่งไกลๆแบบนี้นะครับมันเดิมๆคุณผู้ชมนะครับยางหน้ายางหลังเขาก็สวยๆงามๆนะครับสู้การส่งเขานะคันนี้ คันนี้ไอเจมขายจากบาทเนาะนะครับคันนี้นะครับราคาย่อมเยานะคุณผู้ชมนะไม่แพงคันนี้นะครับไม่แพงซื้อได้นะครับ300,000นะครับ19,000 บาทนะครับ319,000 บาทนะครับใบดันกับผาน5คุณผู้ชมนะครับคันนี้ใบดันผาน5นะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ083นะครับ538 8071 083นะครับ538 8071นะครับนะพี่เจมส์จะพาเดินชมรถระยะไกลๆนะคุณผู้ชมนะ ระยะไกลๆคุณผู้ชมนะครับ อยากเห็นจุดไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถทักข้อความพี่เจมมาได้หรือโทรหาพี่เจมนะครับเบอร์โทรพี่เจมนะ083นะครับ538 8071 083 538 8071นะครับ319,000 บาทนะครับใบดันกับผาน5ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมร้านมีตัวตนชัดเจนคุณผู้ชมร้านตั้งอยู่อำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะคุณผู้ชมนะครับพิมพ์ที่ Google ได้เลยนะก็จะเจอ location พิมพ์คำว่าร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขา3นะครับจะเด้งหน้า location เด้งหน้าพี่เจมมามีเบอร์โทรด้วยนะในนั้นคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะ32แรงคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ
ありがとうございます。